สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับผมเจเจบอนไซมุกดาหารนะครับ วันนี้ผมก็จะมาล้างกิ่งมั่งคั่งนะครับ ที่ผมเอาลงดินไว้แล้วนะครับ เป็นเวลานานพอสมควรนะครับ ผม ก็หลายปีแล้วนะครับ จนจำไม่ได้แล้ว <laughs> จนเขา กิ่งเขาเป็น ไปทั่วทีปทั่วแดนแล้วนะครับ <laughs> ไม่เข้าในรูปในรอยแล้วนะครับผม วันนี้เราก็เลยจะมาคัดกิ่งล้างกิ่งก่อน ค่อยขุดนะครับ ขุดขึ้นไปเลี้ยงในกระมังอีกทีนะครับ หลังจากนั้นเราก็มา คัดกิ่งเขาอีกทีนะครับ เพราะว่าถ้าคัดตอนนี้ก็ถ้าจะเอาละเอียดเลยมันก็นานนานนะครับผม ครับผมก็พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับผม ครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียดของเขานะครับที่ ยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งนะครับผม ซึ่งเขาขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับ ไม่รู้กิ่งไหนเป็นกิ่งไหนเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นกิ่งที่เราทำไว้เมื่อก่อนนั้นนะครับ แต่ตอนนี้ก็ เสียทรงไปหน่อยนะครับผมเดี๋ยวเราก็มา ตัดกิ่งล้างกิ่งเขาเดี๋ยวเขาก็ จะออกมาในทรงที่สวยงามแล้วนะครับ ก็ไปดูไป ตามกันครับรายละเอียดครับผม ครับนี่ก็จะทำการตัดออกนะครับผม ตัดแต่งกิ่งออกคร่าวๆนะครับผม ตัดข้างบนออกก่อนนะครับ ลงดินนี่เขาจะใหญ่มากครับเจริญเติบโตไวนะครับผม ถ้าเอาไม่อยู่นี่ก็อมลวดเลยนะครับ ถ้าเราเข้าลวดนะครับผม ผมก็ ไม่ว่างด้วยนะครับ ช่วงที่ปล่อยเขาไว้นะครับผม อีกอย่างที่ทำให้เขา ฟูขนาดนี้นะครับ เพราะว่าทำงานทำอะไรนะครับ มีงานทำหน่อย <laughs> ก็เลยไม่ค่อยมีเวลานะครับผม ยังมีอีกหลายตออยู่นะครับ ลักษณะนี้ เดี๋ยวผมจะค่อยๆขุดขึ้นมานะครับ ถ้าเขาฟูขนาดนี้ก็จะยากหน่อยนะครับ ในการที่จะตัดแต่งกิ่งให้เป็นเหมือนเดิมนะครับ อาจจะมีกิ่งที่เสียหายมั่งนะครับ เสียหายมันเสียทรงนะครับ เพราะว่าเราปล่อยไว้นานนะครับผม ครับผมหลังจากเสร็จแล้วนะครับ ล้างเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ล้างแบบหยาบๆนะครับผม กิ่งก้านสาขาเขาก็จะเยอะหน่อยนะครับต้นนี้ นี่นะครับเราก็จะไปคัดรายละเอียดอีกทีนึงนะครับผม เพื่อที่จะให้เขามีความสมดุลกันนะครับ ความสมดุลในการที่จะสมส่วนเขานะครับผม เพราะว่าเราปล่อยไว้นานนะครับ นานเกิน <laughs> ก็เลยทำให้กิ่งเขาก็จะไปคนละแนวนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ล้างเสร็จแล้วนะ ก็จะเป็นทำเป็นคลิปสองนะครับผมคลิปในการขุดนะครับต่อไปนะครับ เพราะว่าจะทำเป็นขุดเลยเดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับผม ครับผมคลิปสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วติดต่อ ต่อ EP หน้านะครับผมในการขุดขึ้นมานะครับ ว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับโคนเขา รากของเขาจะสวยงามแค่ไหนนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ